สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีจาก Barcelona ประเทศสเปนค่ะ สวัสดียามค่ำคืนค่ะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะจ้า Poona USA Channel ค่ะ ตอนนี้ อยู่ที่ประเทศสเปนนะจ้า Barcelona ค่ะ นี่บรรยากาศยามค่ำคืนนะคะที่ Barcelona ค่ะ ดูวันนี้เป็นวัน เย็นวันศุกร์ค่ะ ทุกคนก็ พากันมาย่างพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เป็นวาเลนไทน์จ้ะก็อันสุขสันต์วันวาเลนไทน์กันทั่วหน้าเลยจ้าหนึ่ง ยามดึกยามค่ำคืนนะคะพี่น้องขามาเบิ่งบรรยากาศที่ประเทศสเปนนะอากาศเย็นสบายสบายค่ะพี่น้องขาบ่หนาวบ่ร้อนนะคะเย็นสบายสบายเบิ่งผู้คนก็ มานั่งพักผ่อนบางคนก็มีแฟนก็มาเดินกับแฟนกันเด้อพี่น้องอันนี้คือโรงแรมที่ปูนามาพักกันนะคะเราลงจากเรือมาเราก็มาพักที่โรงแรมนี้นะคะเพื่อนๆค่ะอู้ยดูสิดูผู้คน มาดูกันนะคะ ครึกครื้นมากนะคะคืนเย็นวันศุกร์แล้วเป็นวันไอ้นั่นด้วยเป็นวัน วาเลนไทน์ด้วยโอ๊ยอยากพาเดินไปพี่น้องเอ๊ยอยากพาเดินไปแถวโน่นค่ะ พาเดินไปดูบรรยากาศแต่ว่า อัน ขี้คร้านย่างเด้อค่ะ เดินบรรยากาศชมบรรยากาศตอนดึกๆนู่นตรงมุมนู้นคนจะเยอะพี่น้องขา ถนนเส้นโน้นน่ะคนจะเยอะ แต่ปูนาขี้เกียจเดินไปพี่น้องเนี่ยเบิ่งบรรยากาศตอนค่ำคืนแถวนี้มาเบิ่งพี่น้องเนาะเอามาฝากพี่ๆน้องๆกันจากประเทศสเปนเด้อค่ะพี่น้อง ช่วงนี้พี่น้องเอ๋ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ มาเที่ยวประเทศสเปนหรือว่าแถบยุโรปเนี่ยเราต้องระวังนะคะพี่น้องค่ะ พวกไอ้ล้วงกระเป๋ามีเยอะมากแล้วก็ไอ้ ของอะไรที่มีค่าน่ะ อย่าเอามาใส่มาโชว์ค่ะพี่น้องพวกที่ชอบพายกระเป๋าหลุยส์วิตตองแบรนด์เนมหรือว่าของนาฬิกาที่มีค่าอย่ามาใส่เด็ดขาดพี่น้องหายไปในพริบตาเด้อจ้ะพี่น้องเรารับเขาไม่รับผิดชอบนะพี่น้องเด้อเพราะว่าเขาสั่งแล้วว่า ถ้าคุณมีของไอ้ที่มียี่ห้อแบรนด์เนมอย่ามาใส่ให้เด็ดขาดนะคะเก็บไว้ซื้อกระเป๋าราคาถูกๆพี่น้องเอ๋ย มาใส่เพราะว่าหยังใช้ของแพงมันเป็นเป้าสายตาของพวกอันล้วงกระเป๋าเด้อค่ะปูนาโดนมากับตัวเองเด้อพี่น้องปูโชคดีที่ปูนาน่ะ อันบ่ได้พายกระเป๋าแพงค่ะแต่ว่าถือกล้องพี่น้องเอ๋ย ถือกล้องค่ะกำลังถือกล้องถ่ายวิดีโอตัวเองย่างตามขอบถนนแล้วก็มีคนเดินตามหลังมาเดินตามหลังมาไอ้มาจ้องๆมองๆเรา เขาคงจะบ่เห็นอันวิดีโอปูนาตอนแรกโอ้นางอันเห็นอยู่ในกล้องพี่น้องนางเงยหน้าขึ้นเห็นรูปตัวเองหลบทันทีเลยโอ๊ยข้อยละขำพี่น้องขานี่ พยายามจะจ้องพี่น้อง พวกล้วงกระเป๋าเยอะมากอยู่ที่นี่อันตรายมากเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อันตรายจริงๆนะคะ
Nacido.
ไอ เราถ่ายรูปอย่างเงี้ยนะ แหมมันบอกเลยนะ มันไปแจ้งตำรวจว่ามันเป็นรูปไอเป็นกล้องของเขานะเฮ้ยกล้องของบ้านเหรอกล้องของฉันเองเอ้ยดูสิมันพวกนี้มันเลวนะ คนพวกนี้นะมันจ้องที่จะเอาของคนอื่นค่ะพี่น้องค่ะอ่ะชมบรรยากาศยามค่ำคืนดึกดึกดื่นดื่น มันคึกคืนน่าดูเลยค่ะพี่น้องค่ะ คึกคืนน่าดูเลย